สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้Fangมีรถเก๋งสวยๆเข้าใหม่มารีวิวอีกแล้วค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Yaris ATIV นะคะ 1.2 Sport ปี 2021 นะคะ สีขาวสวยๆเลย เลขไมล์อยู่ที่ 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคา 459,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทค่ะ บอกเลยนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ไฟหน้าได้เป็น Full LED เลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำนะคะ สวยๆเลยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กทูโทนขอบ 15 นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดนะคะ มาพร้อมใช้งานเลย เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ สวยๆเลยค่ะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลย เพจรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจนนะ ภายในจะได้เป็นโทนสีดำนะคะ มาพร้อมเบาะหนังนะคะ สีดำสลับกับผ้านะคะ แบบนี้เลย ภายในสวยๆเลยนะคะ ใหม่ๆเลยค่ะ ด้านในก็จะมีเป็นคู่มือรถให้นะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้ารองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วเรียบร้อยค่ะ ได้เป็น Air Auto ด้วยนะคะ ภายในสวยๆเลย ราคา 459,000 บาทนะคะ ลูกค้าคันนี้ ป้ายแดงอยู่ที่ 500,000 กว่าบาทนะคะ เลขไมล์ใช้งานไป 20,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ ด้านหลังนะคะ เบาะเงาๆสวยๆเลย ใครที่กำลังมองหารถเก๋งใช้งานนะคะ เครื่อง 1.2 นะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Yaris ATIV นะคะ ปี 2021 สีขาวนะคะ เกียร์ออโต้ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ไฟท้ายนะคะ ใสๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ชัดเจนเลย มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 15 นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงาน กระจกเดิมโรงงานทุกบานเช่นกันนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวFangพาดูในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้า ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ เดินทางบ่อยนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะมีเป็นชุดซ่อมยางอะไหล่ให้1ชุดนะคะ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ รับประกันเลยภายในใหม่ๆเลยค่ะ รอยซีลนะคะ รอยซีลเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้ารอยซีลถือว่ารอยซีล ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้สวยๆเลย ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ราคา 459,000 บาทนะคะ เลขไมล์ใช้งานไปเพียงแค่ 20,000 กว่าโลเท่านั้น รถปี 2021 นะคะ ลูกค้าใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้ใหม่ๆเลย ประหยัด เงินป้ายแดงไปเยอะเลยนะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 500,000 กว่าๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริง ได้ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ ใครที่ชอบ Yaris ATIV นะคะ 1.2 Sport คันนี้นะคะ สามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้ฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ